ตำนานญี่ปุ่น นาคิบุเอะ โนะ มะโด หน้าต่างขลุ่ยร่ำไห้ในหมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขาของจังหวัดอาคิตะมีบ้านร้าง หลังหนึ่งที่ชาวบ้านเรียกขานกันว่านาคิบุเอะ โนะ มะโด หน้าต่างขลุ่ยร่ำไห้บ้านหลังนั้น ตั้งอยู่เดียวดายกลางป่าหน้าต่างบานหนึ่งของชั้นสองมีลักษณะแปลกตาเป็นไม้โบราณสลักลวดลายเหมือนขลุ่ยเมื่อสายลมผ่านมักมีเสียงเป่าขลุ่ยแผ่วเบาดังคล้ายเสียงเด็กน้อย ร่ำไห้ผสานเสียงดนตรีโศกเศร้า แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือจุดเริ่มต้นของคำสาปเมื่อ100 กว่าปีก่อนบ้านหลังนี้เคยเป็นของขุนนางท้องถิ่น ชื่อว่าทาเคโอะโคบายาชิเขามีลูกชายเพียงคนเดียวชื่อว่าอิจิโร่เด็กชายรักการเป่าขลุ่ยเป็นชีวิตจิตใจวันหนึ่ง ขณะที่ทาเคโอะกำลังออกศึกเขาได้สั่งให้ภรรยาและอิจิโร่ปิดประตูหน้าต่างทั้งหมดในยามค่ำคืน โดยเฉพาะหน้าต่างบานหนึ่งที่มีขลุ่ยฝังอยู่ตรงกลางไม้ เพราะมีคำสั่งตกทอดมาว่าห้ามเปิดมัน เด็ดขาดในยามคืนเดือนดับ คืนหนึ่งภรรยาไม่อยู่บ้านส่วนอิจิโร่ซึ่งยังเด็ก และไม่เข้าใจคำเตือนกลับเปิดหน้าต่างบานนั้นแล้ว เริ่มเป่าขลุ่ยขณะจ้องมองออกไปในความมืด ชาวบ้านได้ยินเสียงขลุ่ยโหยหวนและเสียงเด็กกรีดร้องในคืนนั้น แต่เมื่อเข้าไปในเช้าวันถัดมาบ้านกลับว่างเปล่า เหลือเพียงขลุ่ยไม้ที่มีคราบเลือดแห้งงอเกรอะกรังอยู่ตรงขอบหน้าต่างตำนานหลังจากนั้นว่ากันว่าในคืนเดือนดับถ้าใครเข้าไปใกล้หน้าต่างบานนั้น จะได้ยินเสียงขลุ่ยโหยหวนราวกับร้องไห้และเงาเลือนรางของเด็กชาย ที่ไม่มีดวงตานั่งเป่าขลุ่ยอยู่ตรงขอบหน้าต่างเขาจะชี้มาที หน้าผู้มาเยือนพร้อมเสียงคำรามต่ำว่าเป่าด้วยกันไหม หากใครหลงเป่าขลุ่ยตามเสียงนั้น จะไม่มีวันได้กลับออกมาจากบ้าน หลังนั้นอีกเลยความลับของหน้าต่าง ต่อมามีพระภิกษุเร่ร่อนผู้หนึ่งมาเยือน และเผยว่าหน้าต่างบานนั้นแท้จริงคือ โยไคโนฟุเอะหรือขลุ่ยปีศาจที่ทำจากกระดูกของนักดนตรีที่ตาย ด้วยความอาฆาตมันดูดเอาวิญญาณของผู้เป่าเพื่อเสริมพลังให้เสียงแห่งความตายของมันยิ่งชัดเจนขึ้น และหน้าต่างนั่นเป็นเพียงทางผ่าน สู่ห้วงแห่งความมืดที่ไม่มีวันหวนคืน